สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับเป็นการทำนายดวงชะตารายสัปดาห์นะครับระหว่างวันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 1 มีนาคม 2568 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 23 กุมภาพันธ์ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 มีนาคม 2568 ครับ ในรอบสัปดาห์นี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีเพียงแค่2ดวงครับนั่นคือเลข 4 ดาวพุธนะครับดาวพุธจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 27 เลข 2 ดาวจันทร์ย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 24 ย้ายเข้าราศีกุมในวันที่ 27 และสุดท้ายคือย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับในวันที่ 1 มีนาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์เลย ครับในเรื่องการงานของชาวราศีกุมในรอบสัปดาห์นี้นะครับ การงานเนี่ยถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอยู่นะครับการงานยังไม่ค่อยขยับนะหรือว่ายังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควรมีเรื่องติดติดขัดขัดมีเรื่องที่ต้องรออะไรบางอย่างหรือว่าชะลอตัวนะครับเป็นช่วงของการชะลอตัวนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะได้รับ มอบหมายทำหน้าที่ใหม่ได้การงานใหม่นะหรือตำแหน่งใหม่ก็ยังได้เลยนะครับซึ่งมองว่า โดยภาพรวมแล้วเนี่ย การงานอะไรต่างๆจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงของการติดติดขัดขัดแค่นั้นเองนะอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เรามองว่าเรากำลังจะไป เริ่มโปรเจกต์โครงการใหม่นะครับทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการอะไรครับศึกษาเป็นการศึกษาปรับตัวนะครับนะเป็นช่วงของการศึกษาปรับตัวเตรียมตัวเพื่อที่จะทำงานใหม่นะครับก็เลยทำให้การงานอาจจะยังไม่ได้แบบเข้าที่เข้าทางยังอาจจะเป็นงานที่เราไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยคุ้นชินก็ได้เนาะนะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับแต่ก็เป็นแค่ระยะเวลาหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะโดยปกติแล้วในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยนะในภาพรวมอื่นๆเนี่ยจะค่อยๆขยับในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ส่วนในด้านการเงินค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะการเงินจะดีขึ้นนะเพราะว่าดาวการเงินของเราคือเลข5ครับดาวพฤหัสบดี เป็นเจ้าเรือนกดุมภะเจ้าเรือนลาภะนะดาวการเงินเป็นภพการเงินด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มเดินหน้าแล้วนะแต่ยังไม่เดินปกตินะเริ่มเดินหน้าเดินหน้าเขาเรียกว่าเดินมนมนคือเดินช้านะครับเพราะนั้นก็อย่างค่อยเป็นค่อยไปจะค่อยๆดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแถมมีโชคไหมมีโชคอยู่นะครับช่วงนี้การเสี่ยงโชคลาภลอยยังมีอยู่นะครับและมักจะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวเรานั่นแหละครับที่ให้โชค นะ หรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านรถนะครับให้โชคนะทะเบียนบ้าน นะครับเลขที่บ้านทะเบียนรถนะประมาณนี้นะครับหรืออายุของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวได้หมด ครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับของ ตัวชาวราศีกุมเองนะครับต้องระมัดระวังนะครับมีเกณฑ์ที่โรคเก่ากำเริบได้ท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วต้องดูแลสุขภาพให้ดีครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยในช่วงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ชาวราศีกุมนะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้เนี่ย ภาพรวมถือว่ารักกันดีมีความสุขเนาะนะครับนะแล้วช่วงนี้เนี่ย คู่ครองเรานะมักจะค่อนข้างจะ ตามใจเรานะเอาใจเราสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ได้เวลาอ้อนแล้วครับ <laughs> ชาวราศีกุมนะ คู่ครองค่อนข้างจะตามใจเราครับช่วงนี้นะครับ นะหรือช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมกับคู่ครองมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้งมากขึ้นนะมากกว่าปกตินะครับ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับคนถูกใจที่ว่านี่แหมมันลงตัวครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะครับเป็นคนที่ทำอะไรจริงจังชัดเจนนะครับอาจจะแลดูแบบห้วนๆหน่อยแต่ก็จริงใจนะแต่ก็ดีนะนะครับอาจจะมองว่าในช่วงนี้เนี่ยคนที่เข้ามาอาจจะแบบ ปุบปับปุบปับนะค่อนข้างจะถ้าเกิดมีใครเข้ามาในช่วงนี้ความสัมพันธ์จะเป็นไปในทางที่เร็วรวดเร็วนะครับนะค่อนข้างจะคืบหน้าเร็วนะพูดง่ายๆในช่วงนี้นะครับแต่ยังไงก็ตาม รักษาระยะไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ ครับ ทั้งหมดเป็นคำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีกุมนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ